สวัสดีนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ลงมาที่ห้วยนะครับ ที่ห้วยแล้วเนาะ บริเวณนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับ เขาบอกว่ามีการล่างูกันนะครับ แต่เราก็ยังไม่เห็นร่องรอยในการขุดนะ เอฟ ซี นะ ว่าเขาขุดกันตรงไหนนะครับ ว่าขุดตรงไหน อยู่แถวไหนนะครับ เอฟ ซี เราก็จะตามไปดูนะครับ มีร่องรอยการขุดหรือไม่นะ บริเวณนี้ด้านล่างนะครับ เอฟ ซี แอดเคยมา มาตามหาแมวอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นห้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นชันเลยนะครับ เอฟ ซี นะ ชันเลย แต่ โอ้ โอ้ อยู่แถวไหนล่ะ เมื่อเช้านี้ เสียงขุดทั้งขุดทั้งเสียงปืนนะครับ เอฟ ซี โอ้โห นี่ไก่ป่านะครับ เอฟ ซี ตกใจหมดเลย ไก่ป่า เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนนะ โอ้ โอ้โห ลำบากมาก เอฟ ซี ขึ้นไปตั้งหลักก่อนนะครับ อีกฟากหนึ่ง มาอีกฟากหนึ่ง โอ้ มันมีแต่หญ้า มีแต่หญ้า มีแต่ป่านะครับ โอ้ มาอีกฟากหนึ่ง เดี๋ยวจะออกไปตั้งหลักก่อนนะครับ เอฟ ซี มาดูสิว่า เมื่อเช้านี้นะครับ รอยขุด ขุดแถวบริเวณไหนนะครับ แถวไหน แถวไหนกันแน่ รอยขุดอยู่นานทีเดียวนะครับ บริเวณนี้หรือเปล่า โอ้โห มันก็มีแต่ป่านะครับ ไม่รก เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง รูนี่หรือเปล่า ฮะ บริเวณนี้หรือเปล่า อ่า ใช่หรือเปล่า เพราะมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ บริเวณนี้แหละ เอฟ ซี ไม่ ไม่ไกลจากนี้หรอก เพราะถ้าไกลกว่านี้ก็ไม่ใช่อ่ะ นะครับ แอดได้ยินเสียงก็บริเวณนี้เท่านั้นนะครับ ที่อื่นคงไม่มี แล้วตรงนี้ล่ะ ใช่หรือไม่นะครับ ร่องรอยในการหานะครับ มันเป็นป่ามากเลยก็คือหายากอะ แต่งูนี่โอ้โห เสียเปรียบมากอะ ถ้าจะมาสู้กับงูในป่านี่เสียเปรียบ บอกได้เลยว่าเสียเปรียบ นี่รอยรถนะครับ เอฟ ซี นะ รอยรถหยุดตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ น่า ตรงนี้น่าสงสัยมากที่สุด อ่า เป็นอะไรที่น่าสงสัยที่สุดครับ บริเวณนี้นะครับ โอ้ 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 โอ้โห โอ้ย ติด ติด โอ้โห จะไปสู้อะไรได้แบบนี้ ฮะ จะไปสู้อะไรได้ โอ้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  ชันชัน โอ้โอ้ย โอ้ยลื่นลื่น โอ้ แค่เดินก็ยังลำบาก มันจะไปสู้กับอะไรได้ ฮะ ไหนวะ รอยขุด อยู่ตรงไหน มันต้องมีร่องรอยบ้างสิ ไม่มีร่องรอยก็เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม โอ้โห เล่นซะสูงใช่ นี่สูงเป็นทอดๆเลยนะเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ บริเวณตรงไหนว่าเราขึ้นออกมา มันต้องเป็นบริเวณนี้แหละ โอ้แถวนี้ก็มีแต่ป่าเท่านั้นแหละ เนี่ยที่ออกมา ลงมาจากตรงนี้ โอ้ย จะไปขุดไปหาไปสู้ได้ยังไง เออ ฮะ โอ้ ไหนร่องรอย มันต้องมีสิเพราะเขาทำกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง อยู่แถวนี้ อยู่ตรงใสวะ อยู่ใส โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ โอ้โอ้ อ่า โอ้ อยู่ไส อยู่ไหน นี่ตรงนี้ก็เป็นโขดหินนะครับ หน้าน้ำมันก็จะพัด ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้วยนะครับ บริเวณอีกที่หนึ่งที่ได้มีเสียงการล่างูกันนะครับ เอฟ ซี แอดยังหาแหล่งของมันยังไม่เจอเลยนะครับ อยู่ตรงไหนกันแน่ อยู่ไหน โอ้ โอ้ ยิ่งไปก็ยิ่งลึกนะ เอฟ ซี นะ ลึกไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วทางก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ หนทางยากขึ้นเรื่อยๆ อุ๊บ ไหนวะ อ๋อ ตรงบนหรือเปล่า อ๊บ บนหรือเปล่า โอ้ อ๊บ อ๊บ โอ้โห ตรงนี้ โอ้โห นี่ เป็นที่พักดีที่สุดเลยเนี่ย โอ้โห นะครับ เอฟ ซี บริเวณนี้ มันก็ร่มรื่นอยู่นะอยู่ไหนฮะโอ้ ถ้าเจอนะวิ่งหนียากเลยนะเนี่ย นะ วิ่งยากเลยล่ะ โอ้โอ้ อยู่ไหนวะ ล่องลอย ไปเรื่อยอ่ะ คงไม่ใช่แถวนี้แน่นอนฮะ อื้อหือ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นคล้ายๆอุโมงค์เลยนะครับ อุโมงค์ต้นไผ่นะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไผ่ อ้าว ไม่รู้เขาขุดกันตรงไหน ฮะ โอ้ย ตรงนี้ก็พูดง่ายๆว่า ถ้าสู้กันเนี่ย สู้ลำบาก พูดง่ายๆนะ จะล้อมจับสัตว์ดุร้ายสัตว์มีพิษเนี่ย ค่อนข้างจะยาก เออ เพราะอะไร เพราะมันป่าไง เออ ถ้ามันเลื้อยไปนี่ โอ้โห มันตามยากอ่ะ มันไม่ใช่ที่ ที่โล่งๆ มีแต่ พูดง่ายๆ มีแต่ ทุรกันดารอ่ะ พูดง่ายๆ นี่ เอฟ ซี ลำบากอ่ะ คงจะเจอยากซะแล้วนะครับ จุดกำเนิดของเสียง เดี๋ยวต้องตั้งหลักใหม่ซะแล้วนะครับ เอฟ ซี ต้องตั้งหลักใหม่ เพราะว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ แต่แอดได้ยินแน่นอนนะครับ ได้ยินจริงๆนะครับ ได้ยินจริงๆ ได้ยินแน่นอน อ่ะ บริเวณนี้มันก็ไปยากเนาะ อ่ะ เห็นอะไรมัน อ่า คุ้นหูคุ้นตาไปหมดนะ เอฟ ซี นะ อันตรายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปหาดูจุดใหม่ก่อนนะครับ เอฟ ซี ว่าจะมีหรือเปล่า